สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel คือเก่าครับพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้เมนูหอย หอยกระต่ายหรือว่าหอยโข่งนาครับพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นเอิ้นว่าหอยโข่งนา นะครับเพื่อนบ่าวท้าวเอิ้นว่าหอยกระต่ายครับเพราะว่าตะกี้ไปเก็บนี่อู้หลายหลาย หัวมันสิเป็นออกเหลืองๆนะครับแล้วก็กรุบๆแซ่บๆโลด มาใส่กับน้ำจิ้มอู้ล้นถ้วยเลย น้ำจิ้มน้องสาวเฮ็ดให้มื้อนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่ม้วนจิ้มออกมาแล้ว เบิ่งหัวเหลืองๆหัวบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่ากรุบๆมื้อนี้เอามาแบบจิ้มลงแล้วก็ ตุ้ยให้พี่น้องเบิ่งนะครับแกมกับผักสลัดกรอบบักทั่วแล้วก็ ผักโหระพาจากสวนยายเอามาบรรยากาศที่ครึมๆครับมื้อนี้บ่ไรห่างจวดจาดโลดพี่น้องเบิ่งม้วนจิ้มไว้ก็มี เดี๋ยวจึงสดพี่น้องจิ้มให้พี่น้องเบิ่งก่อนจิ้มหัวอ่าเขาเอิ้นหยังก็คดคดมันมันสิออกยากจังหน่อยเบิ่งนี่พี่น้อง นี่กรุบๆโลดนี่ หอยน่ะมันสิแบบกรึบๆบ่คือหอยเชอรี่แล้วก็หอย หอยหน่วยดำๆครับ ความกรุบ มาพี่น้องมา ออกหวานๆนำ อืมอืมบ่ออกเบิด อ่ากรุบๆเลยพี่น้องแจ่วสิเปรี้ยวๆนำ อืมโอ้ผักสลัดก็กรอบขนาด โอ้คือมืดแท้เนาะ <laughs> ไม่จิ้มเหี่ยวไผ่ เอามาเบิดเหี่ยวหน่อยมันเลย บ้าเข้าท่าตัวพี่น้อง เอาเข้ามาอยู่ บ่ห้องท้องหรอก <laughs> กินโลด กินโลดเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ระบวง เนี่ยบวงไปโอ้ย เบิ่ง เอาตัว จิ้มแล้วพี่พี่น้อง ใส่บวง เต็มบวงแล้วพี่น้อง โอ้ อืม อ่าสหารหน่อยไปไหม เฮ้ ไปไหม ไป ไปไปไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขอตีเจ้าเอ้ย ว่ะ <laughs> เฮ้เฮ้ เบิ่งเบิ่ง ว่ะ <laughs> ขอสดขอไปครับพี่น้องโอ้ย ทหารหน่อยมากวน เอามาเลี้ยงไว้ใหม่สองตัว แต่เห็นเพิ่น ลอยมาเพิ่นยัง นำมากวนอยู่ อืมมาเห็นผมเอาเอา โอ้ย <laughs> เอาไหมพี่น้อง <laughs> ลุกไปไล่เพิ่นออกหั่นโอ้ยเพิ่นมาขาบเพิ่นมาขาบ โทรศัพท์บ่าวท้าวไป เอาวางไว้ทางข้าง อืม กรุบกรุบดีครับ เบิ่ง มันบ่คักพี่น้อง จิ้มออกแต่หัว นี่ จิ้มง่ายๆงัดปึ๊ดงัดปึ๊ดออกโลด มันสิ หลุดกระดกไอ้เข้านั่นหลุดหน่วยมันออก ปุ๊ปุ๊ออกเลย นี่ เห็นบ่พี่น้อง มานั่งเบิ่งบ่าวท้าวจิ้มหอย <laughs> อืม จิ้มออกแล้วเอาสูตรนี่พี่น้อง จังคัก นี่ สดเลย อืม <coughs> โดนแล้วได้พี่น้องบ่ได้กินหอยกระต่าย ลองมึงไม่จิ้มตัวก่อน ตัวนี้ไม่จิ้มไม่เสียบลูกชิ้น อืม หัวบออก เบิ่ง หมุนแน่หมุนก็บ่ออก จังใดเนาะ เอาเอาแบบนี้พี่น้อง ใส่ไปโลด เอา นี่เอาขอขออนุญาตจิ้มก่อนนะพี่น้องเด้อ มันจังกินได้อรรถรสตัวสดใส่รส นี่ ผมว่ามันแซ่บกว่าบักหอยอันหน่วยดำๆเขาเจ้าเอิ้นว่าบักหอยบักหอยปังนะพี่น้อง แซ่บกว่า เพราะมันหยังมันสิออกหวานๆยำกรุบๆดี อืม อืม จังสิใส่เสื้อละสามหมด <coughs> ฟังเสียงยำนี่พี่น้องกึบกึบเลย อืม จิ้มสดเอาเด้อมันสิไข่กว่า อืม จังคัก หืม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  <laughs> ให้มองยางไปพี่น้อง <laughs> มากวน เห็นแล้วมากวนเนี่ย อืม มันมันจะเป็นอย่าง หอยแบบนี้สิบ่มีอันดำๆอยู่กลางอยู่กลางหัวเลยพี่น้องเอ้ย อืม ขึมมากเลย ขึมคักแต่ประเทศนี่ มืดเข้ามืดเข้าเลย มันฝนสิมาครับบ่ พี่น้องแนมเห็นมืดๆหึมืดๆก็เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ <coughs> จวดจาดอีหลี อู้ ลองหามาจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหอย หอยโข่งนาหรือว่าเขาเอิ้นหอย หอยขี้กระต่ายนะครับ กรุบอีหลีหวาน เนื้อหัวมันจะออกหวานๆอ่อยๆออกเหลืองๆ หวานดี เบิ่ง ขออนุญาตจิ้มก่อนพี่น้องนี่ หัวบ่ใหญ่แต่ว่าความแซ่บ จึดๆเลย โอ้ถาดหนึ่ง <laughs> ถาดหนึ่ง ประมาณจังหน่อยนะ โอ้หน่วยนี่ออกเบิดเบิ่ง เกือกเลย ต้มกับตำบักถั่วกับตำบักหุ่งก็คัก ก้อยก็แซ่บตัวนี้ บอกไว้เลยแซ่บอีหลี <laughs> อืมจิ้มเบิดโลดพี่น้องมานี่ แน่แปนถาดเลย นี่ นี่ มาสดใส่เลยพี่น้องมาเนี่ย อืมมันเป็นอย่างนะ อืม ผักมันแซ่บดีพี่น้อง เขาเอิ้นนี่เหรอผักสลัดไอ้ สลัดกรอบ สลัดแก้ว แม่นบ่ <laughs> อืม มันเปรี้ยวๆได้บาดครับ อืม อืม ถือความเปรี้ยวแห้ง กรอบดี น้ำกรึบๆเลย อืม อืม นี่ เอาเบิ้ง ใส่เทื่อละสามหัวหล่น อืม เจ้าปลาแดกน้องสาว จวดอีเลย อืม เหลือหน่อยแต่ว่า แต่ว่ากรุบพี่น้องกรุบอีหลี อืม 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 ลองเบิ่ง <laughs> ฝูงบินต่ำ เป็นหยังคือบ่ตักราดโลดพี่น้อง ตักราดลงนี่มันสดยาก สดเอาในถ้วยโลดมันจังคัก นี่ แซ่บอีหลี ผัก หอยก็แซ่บ <laughs> อืม มิดล่ะ ถึงจะจันเจ้าห้อง มิดล่ะ อืม ผักอันนี้เบิดเลย <laughs> กรอบแซ่บไป โอ้ แซ่บคัก สุดยอดเลยพี่น้อง ฮะ เรียบร้อย จวดน้ำก่อน ไปเว้ย อ้าย มัน มันจนหยุดบ่ได้ครับพี่น้องเบ้าบรรยากาศก็เป็นใจครับเหือบอกครับมื้อนี้แต่ว่าครึ้ม หน้าบ่าวท้าวก็ เป็นหลอกๆแล้วพี่น้องหลังจาก สองมื้อเนาะมื้อก่อนดำแห้งมื้อวานก็ยังดำมามื้อนี้เริ่มลอกแล้วเอาอัน ว่านหางจระเข้มาทาพี่น้อง มันสิเป็นใหม่ๆมันสิ เนาะตากแดด ออกเหล็กเสื่อมเหล็กโอ้ยอย่าไปเฮ็ดพี่น้อง <laughs> อันแนวบ่เคยเนาะ แล้วอะไรเฮ็ดแล้วละเทื่อนึงแต่มันก็บ่ปานนี้นะครับรอบนี้อุ้ยแห้งอีหลีนะครับเอ้า กะช่วงนี้ก็เบิ่งแบบหน้าดำๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กำลังกำลังสิให้มันเหมือนออกจักหน่อยนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวทุกคลิปนะครับทุกคลิป ที่ผ่านมานะครับได้หลายคลิปเนาะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนำนะครับลงทะเลเนี่ย หอยเนี่ยกุ้งหอยปูปลาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เนื้อเนี่ย นะครับหาแนวแปลกๆบางเทื่อนะครับมันก็คือว่าวิธีการกินนะครับของ บ้านบ่าวท้าวเนาะเอาบ้านซะเนาะบ่บ่เหมารวมนะครับพี่น้องทั้งบ้านบ่าวท้าวเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องกินอยู่นำไร่นำนานึงก็หาแนวแปลกๆมากินเป็นบางครั้งบางคราวนะครับอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับวิธีวิธีการกินนะครับแล้วก็วิธีเฮ็ดบางอย่าง นะครับให้พี่น้องได้ชมเนาะเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้กินหอยโข่งนานะครับหอยโข่งนาจิ้มน้ำจิ้มนะครับจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดสด <laughs> ลองข้อดีครับนะครับหอยกับกรุบกรุบดีครับขนาดนะครับสดใหม่นะครับเอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมากระไลถึงใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ